สวัสดีครับ พบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนานะครับ วันนี้เราจะมาแกงเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบกันนะครับ เป็นแกงสูตรเหนือนะครับ นะครับ ยังขาวๆอ่อนๆอยู่เลยนะครับ ทางเหนือจะเรียกว่านุ่มๆครับ ไอ้ที่เม็ดใหญ่เราก็ต้องผ่านะครับ เพื่อให้น้ำแกงเข้านะครับไอ้เม็ดเล็กๆเราก็ไม่ต้องผ่าก็ได้นะครับ
มีแก่คนบ้าง
ก็มีแก่ๆบ้างหนุ่มๆบ้าง ปะปนไปนะครับ พอเข้าสู่ช่วงปลายฤดูแล้วนะครับ มันก็จะมีเห็ดแก่บ้างนะครับ เม็ดเล็กๆเราก็ไม่ต้องผ่านะครับ อันนี้จะแกงใส่ ใบมะขามอ่อนนะครับ ปกติมันจะเป็นใบทางเหนือเรียกใบมะเม่าอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ความเปรี้ยวนะครับ แต่เรา หาไม่ได้ก็ ใบมะขามก็ได้ครับ ใบมะขามก็ให้ความเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ เลยครับ ให้แม่บ้าน ผ่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตำน้ำพริกกันครับ ครับเราก็มาเริ่มตำน้ำพริกแกงกันนะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับ มีข่า กระเทียม หอมแดง แล้วก็เกลือชูรส พริกแห้งนะครับ ก็ ใส่โขลกเลยครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ครับตำพอละเอียดก็ เราก็จะใส่ปลาร้านะครับ
ละเอียด
เอาปลาร้าใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็โขลก โขลกให้เนื้อปลาร้าเข้ากับพริกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกงกันเลยครับ ครับ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็เอาน้ำพริกแกงลงก่อนนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำล้างครกครับ ก็มาใส่ครับ โอเคครับ แล้วก็ คน ให้ น้ำพริกแตกก่อนนะครับแล้วก็เอา เห็ดลงเลยครับ แล้วก็ ต้มทิ้งไว้นะครับประมาณกี่นาทีครับแม่บ้าน
สิบนาที
ประมาณสิบนาทีนะครับ ต้มให้เห็ดมันสุกก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอสิบนาทีเราค่อยใส่ใบมะขามนะครับ เรา ต้มทิ้งไว้แกงทิ้งไว้นะครับประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็ เห็ดถอบเห็ดเผาะน่าจะอ่อนแล้วนะครับก็จะนิ่มแล้วนะครับ ก็ใส่ใบมะขามเลยครับ นี่ครับใบมะขามอ่อนนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ใบมะขาม สุกสักประมาณสองนาทีนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้นะครับ นี่ครับ หอมๆเลยครับแกงเห็ดถอบนะครับ เป็นสูตรทางเหนือนะครับไม่รู้ว่าภาคอื่น จะแกงแบบไหนนะครับ รสชาติจัดจ้านครับ โอเคครับ แล้วก็ ปิดแก๊สครับแล้วก็ ตัก รับประทาน นะครับ น้ำเข้มข้นครับ กินกันสองคนครับ มื้อหนึ่งก็ไม่ต้องเยอะครับ โอเค มาครับมาชิมกันครับ แกงเห็ดถอบครับ ต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับ นี่ครับชิมน้ำเลยครับ หาเองกินเองครับไม่ต้อง ตักทีละเม็ดนะครับเต็มช้อนเลยครับ นี่ครับ หาเองกินเองนะครับ อืม อืม เปรี้ยวใบมะขามนะครับสุดยอดครับเข้าถึงอารมณ์นะครับ สมกับการหานะครับ ขึ้นเขา ก็ ลำบากนะครับหาก็ลำบากนะครับ แต่เราหาเองกินเอง ไม่ต้องยั้งครับแบบนี้นะครับ ครับ ครับลองทำกินดูนะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ ยังไม่หายหวัดเลยครับ พี่ๆนะนะ ลองทำกินดูนะครับ อร่อยครับ สูตรนี้เป็นสูตรเหนือนะครับ ไม่รู้ว่าภาคอื่นจะทำแบบนี้หรือเปล่า หลังจากการชิมก็โอเคครับ อร่อย เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม แม่บ้านทำ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบพระคุณท่านที่รับชมนะครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ เปรี้ยวกำลังดีเลยนะครับ <coughs> ดีครับ <coughs> ลองลองทำกินดูนะครับ ทำไม่ยากครับ แต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นจะทำแบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ อ่อนๆครับ ใส่น้ำแบบนี้ครับ เปรี้ยวของใบมะขามอร่อยครับ อีกคำครับ จิ้มแบบนี้นะครับ จิ้มน้ำแกงครับ นะครับ ยอดมะขาม <coughs> ยอดมะขามก็กินได้ครับ กินได้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ เต็มช้อนครับ ไม่ต้องตักทีละเม็ดครับ เต็มเต็มนะครับ สุดยอดครับ